อันนี้อันนี้เป็นภาษามือธรรมชาตินะคะคำว่าบ้าน อันนี้เป็นภาษามือไทยคำว่าบ้านคือจะอยู่ตรงแก้มอย่างนี้ค่ะ
อ่า
อันนี้ไปเป็นภาษามือไทยนะคะไปอันนี้ไปอย่างนี้เป็นภาษามือธรรมชาติค่ะมือเดียว
อ่า
มาก็มาอย่างนี้เลยค่ะถ้าถ้ามาก็จะมาอย่างนี้เป็นภาษามือไทยค่ะ
อ่า
กินกินข้าวกินข้าวอย่างนี้ค่ะอันนี้ภาษามือไทยค่ะ
อ่า
ตอนเวลาพี่เกิดพี่พูดไม่ได้ใช่ไหม
มองมอง
คิดว่าใช่นะคะคือคือคุณแม่ก็ยังไม่เคยเล่าให้ฟังเหมือนกันตอนนั้นที่ที่ที่พ่อแม่รู้ว่าพี่หูหนวกพ่อแม่ก็เสียใจมากค่ะ
มีสักวันหนึ่งที่บีบีอยู่ๆหูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะ บีบีจะเสียดายที่ไม่ได้ยินเสียงอะไรมากที่สุดคะ
เสียดายที่ไม่ได้ยินเสียงพ่อกับแม่แล้วก็น้องค่ะ
เรา คือ O I C อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อมดนะคะ ให้น้องๆแนะนำตัวเป็นชื่อภาษามือได้ไหมคะ
หนูชื่อผ้าแพรนะคะ
จัสลินค่ะ
พูดสิลูก
ภาษามือ
อ๋อเพราะหนูยังไม่มีชื่อภาษามือเพราะหนูเพิ่งเข้าไง ใช่ไหมบีบีบอกบอกพี่เขาสิลูกชื่อบีบีค่ะ
หนูชื่อบีบีค่ะ
ชื่อชื่อชื่อตัว บี ก็ได้ค่ะอย่างนี้ค่ะ
พี่มดทำอาชีพอะไรเหรอคะ
ตอนนี้ค่ะพี่ทำงานอยู่กรมเจ้าท่านะคะเป็นเกี่ยวกับสถิติวิเคราะห์นะคะ
สถิติวิเคราะห์คืออะไรเหรอคะ
นับ จำนวนประชากรหรือว่าการเดินเรืออะไรประมาณนี้ค่ะเป็นตัวเลขในการทำงานในภายในองค์กรนะคะน้องผ้าแพรชอบทำอะไรคะ
ชอบเล่นดนตรีค่ะ
น้องจัสลินล่ะคะ ชอบทำอะไรคะ
หนูชอบจิมนาสติก
โชว์เลยไหมล่ะลูก
เอาเลยฉีก
เอาไว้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 
ทำอะไรให้ดูอย่างได้ไหมสักหนึ่งท่าได้ไหมลูก
ค่ะ ตีลังกา ตีลังกา ตีลังกา
ให้พี่มดเขาว้าแต่ห้ามเกิดอุบัติเหตุนะ
ตีลังกา
พี่ไม่มีตัวเปลี่ยนนะ
เออพี่พี่มดบอกว่าอยากดูค่ะ
เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลย ไม่ต้องถึงกับตีลังกาก็ได้ฉีกขาก็ได้ฉีกขา
ตีเลย
เย้
ว้าวเก่งมากเลยค่ะ อ่าแล้วน้องบีบีล่ะคะชอบทำอะไรคะ
หนูชอบเต้นค่ะ
เดี๋ยวไม่ค่อยให้เต้นโชว์เห็นไหม
หนูจะเต้นโชว์ด้วย
อ่าเดี๋ยวให้คู่กันเลย
ของหนูเพลงเมลอนนะ โอ้โห
จ้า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 
เขาบอกพี่มดว่าอยากดูเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
อยากดู อยากดู
อ๋อพี่มดอยากดู
สองคนเลยได้ไหม
ได้ได้ได้ค่ะได้ได้อ่ะ
เพลงอะ เพลงอะ
ค่ะอยากดูทั้งสองคนเลยค่ะ
โอเคค่ะ
น่ารักมากค่ะเก่งมากค่ะ
โอเคครับ
พี่มดเป็นคนหูหนวกระดับไหนเหรอคะ
เป็นคนหูหนวกที่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะค่ะแล้วก็ไม่ชอบอ่าที่จะต้องใส่เครื่องช่วยฟังด้วยเพราะว่าไม่อยากได้ยินเสียงรบกวนต่างๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฟังพอพอได้ยินก็ฟังไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยค่ะ
พี่มดคุยกับเพื่อนๆที่ทำงานยังไงเหรอคะ
เอ่อใช้การเขียนน่ะค่ะในการเขียนสื่อสารแล้วก็มีการใช้ภาษามือธรรมชาติแต่แต่ก็มีแบบว่ามีสอนภาษามือบ้างนิดหน่อยค่ะ
ภาษามือธรรมชาติเขาคืออะไร
เอ่อคนหูหนวกอะค่ะที่ก็ก็ก็จะมีก็ก็จะมีสามแบบค่ะคนหูหนวกที่ใช้ภาษามือท่าทางธรรมชาติก็คือจะอ่าจะเป็นเหมือนภาษามือครอบครัวที่ที่มีการชี้การใช้ภาษาท่าทางอย่างเงี้ยค่ะอ่าสามารถสวิตช์ได้ทั้งสองแบบอ่าใช้ภาษามือธรรมชาติคุยกับครอบครัวก็ได้หรือว่าจะใช้ภาษามือไทยที่เป็นมาตรฐาน
เนี่ยค่ะเขาทำตัวอย่างบ้านนะ
อ่า
กิน
อ่า
อ่า
ข้าว เนี่ยค่ะไป
ค่ะ ไปก็ใช้ท่ามือนี้เลยค่ะมาก็คือเป็น
มา มานี่ มานี่
เป็นคนทั่วไปที่ที่มองแล้วก็คือรู้เลยว่าคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลองให้พี่มดทำตัวอย่างให้แบบสมมติว่าคำว่าบ้านธรรมชาติเป็นยังไงแล้วบ้านภาษามือจริงๆเป็นไงอะไรแบบเนี้ย
อันนี้อันนี้เป็นภาษามือธรรมชาตินะคะคำว่าบ้านอันนี้เป็นภาษามือไทยคำว่าบ้านคือจะอยู่ตรงแก้มอย่างนี้ค่ะ
อ่า
อันนี้ไปเป็นภาษามือไทยนะคะไปอันนี้ไปอย่างนี้เป็นภาษามือธรรมชาติค่ะมือเดียว
อ่า
มาก็มาอย่างนี้เลยค่ะถ้าถ้ามาก็จะมาอย่างนี้เป็นภาษามือไทยค่ะ
อ่า
กินกินข้าวกินข้าวอย่างนี้ค่ะอันนี้ภาษามือไทยค่ะ
อ่า
พี่มดมีปัญหาในการใช้ชีวิตกับคนทั่วไปไหมคะ
เอ่อก็ก็ก็คือเวลาอ่าได้ยินคนที่เขามาพูดกับเราอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เราก็ไม่เข้าใจใช่ไหมคะก็อยากจะให้เขาเขียนสื่อสารกับเราบางทีก็กลัวการที่จะสื่อสารแล้วก็เข้าใจกันผิดพลาดด้วยอะค่ะ
แล้วเราต้องดูยังไงคะว่าคนไหนใช้เครื่องช่วยฟังได้
ค่ะแบบที่หนึ่งใช่ไหมคะเป็นคนหูหนวกอ่าจริงๆเลยค่ะที่แบบว่าไม่ได้ยินเสียงแล้วก็ใส่เครื่องช่วยฟังเนี่ยก็คือไม่ไม่เกิดประโยชน์ค่ะแบบที่สองก็ใส่เครื่องช่วยฟังได้อ่าบางทีก็ฟังเข้าใจบ้างหรือไม่เข้าใจบ้างอาจจะเอาเอาไว้ใช้เรียกหรือว่าได้ได้ยินเสียงต่างๆที่ที่แบบให้ทำให้เราระมัดระวังตัวอย่างเงี้ยค่ะคนหูตึงสามารถใช้ได้อ่าพูดได้ฟังได้อ่าต้องใช้ตั้งแต่เด็กเลยค่ะเพราะว่าเพื่อที่จะเอาไว้ติดต่อสื่อสารได้อย่างเงี้ยค่ะแบบที่สามใช่ไหมคะเป็นคนหูหนวกที่พ่อแม่อยากจะให้ลูกแบบใส่เครื่องช่วยฟังหรือว่าเป็นคนหนวกคนหูหนวกที่ผ่าประสาทหูเทียมมาค่ะใส่ประสาทหูเทียมมาค่ะ
แล้วถ้ามีเครื่องช่วยฟังทำไมพี่ไม่ใช้เหรอคะ
อ๋อคือคือเหมือนเหมือนปกติแล้วพี่พี่ไม่ได้ใช้เลยอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเหมือนถ้าถ้าถ้าใส่แล้วไม่มันไม่ได้เกิดประโยชน์แบบว่ามันไปเป็นเสียงรบกวนค่ะพี่พี่ชอบอ่าอย่างตัวพี่เองชอบในการเขียนสื่อสารมากกว่าค่ะก็ก็เลยคิดว่ามันไม่จำเป็นค่ะอ่ารู้สึกเหมือนเหมือนมีเสียงแบบมากระแทกหูอยู่ตลอดแบบว่าเราเราเราได้ยินไม่เป็นภาษาค่ะแล้วก็ไม่เข้าใจเสียงนั้นด้วยมัน คล้ายๆเหมือนเสียงตะโกนมาแบบเหมือนเหมือนทิ่มแทงในหูอยู่ตลอดอะค่ะ
ตอนเวลาพี่เกิดพี่พูดไม่ได้ใช่ไหม
อ่าคิดว่าใช่นะคะคือคือคุณแม่ก็ยังไม่เคยเล่าให้ฟังเหมือนกันอ่าตอนนั้นที่ที่ที่พ่อแม่รู้ว่าพี่หูหนวกพ่อแม่ก็เสียใจมากค่ะ
แล้วคนปกติใส่เครื่องช่วยฟังมันจะเป็นยังไงเหรอคะ
อ่าอันนี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ว่าคนหูดีเขาใส่แล้วรู้สึกยังไง
ทำไมเครื่องช่วยฟังถึงไม่เหมาะกับคนหูหนวกแต่กำเนิด
คือคือตั้งแต่เด็กก็คือไม่ได้ยินแล้วก็พูดไม่ได้เลยก็ก็เหมือน
ก็คือ
ก็ก็ยังเหมือนไม่เคยใช้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วพอมาใส่ก็รู้สึกว่ามันมันไม่เหมาะสมก็คือเสียงที่หลักๆเลยคือคือเสียงที่ฟังอ่ะเขาไม่รู้เรื่องมันเป็นเสียงคล้ายๆแบบ ที่ไม่ที่ไม่แบบไม่ได้ลื่นหูฟังแล้วมันแบบกระแทกกระแทกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นเสียงตะโกนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่มดคิดว่าควรจะตัดสินใจยังไงดีคะว่าควรใช้หรือไม่ควรใช้สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้มาก่อน
เอ่ออย่างถ้าถ้าถามตัวพี่พี่อะไม่เอาไม่ใส่อยู่แล้ว
ลองให้พี่มดยกตัวอย่างแบบเพื่อนๆเขาเคยเจอปัญหาแบบนี้ครับแบบคนที่แบบเพิ่งไปลองแล้วรู้สึกว่าลังเลอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
แล้วแต่บางคนที่ชอบหรือไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะมีมีมีสองแบบ
เราไม่สามารถไปบังคับใครได้เขาอาจจะชอบใส่
อืม
คนนี้เขาอาจจะชอบ คนนี้เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ ขึ้นอยู่ความชอบของแต่ละบุคคล
เรา คือ O I C อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ผมนะครับต้องบอกก่อนครับว่าจากประสบการณ์ของผมเนี่ยเคยใช้เครื่องช่วยฟังตอนเด็กๆพอโตมาผมก็ได้ปรับเครื่องช่วยฟังนะครับแล้วพอผ่านมาผมก็เลิกใช้ไปเลยครับเหตุผลก็คือมันเสียค่าใช้จ่ายค่าซ่อมแซมอุปกรณ์ครับในการดูแลเครื่องช่วยฟังเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าผมเนี่ยชอบเล่นกีฬาเนาะเวลาโดนแดดเหงื่อออกเครื่องช่วยฟังก็จะเสียบ่อยๆผมก็เลยยกเลิกการใช้เครื่องช่วยฟังครับแล้วก็คิดว่าเครื่องช่วยฟังเหมาะสมกับใครก็น่าจะเหมาะสมกับกลุ่มคนที่หูตึงครับเพราะว่าคนที่หูตึงเนี่ยพอใส่เครื่องช่วยฟังสามารถแปลให้เราเนี่ยเข้าถึงเสียงต่างๆได้เพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าเป็นคนกลุ่มคนหูหนวกเลยเนี่ยใช้เครื่องฟังน่าจะไม่เหมาะสมครับเพราะว่าเสียงเครื่องจักรหรือเสียงอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเหมือนแค่ช่วยเตือนเราเฉยๆอย่างเช่นเวลาเราเดินไปแล้วมีเสียงตืดตืดตืดทำให้เรารู้ว่าอ๋อมอไซค์ใกล้จะมามาแบบใกล้ๆเราเป็นเครื่องช่วยเตือนเฉยๆหรือว่าเสียงหวอเสียงมอเตอร์ไซค์ด่วนๆอ๋อกลายเป็นเสียงเฮลิคอปเตอร์แบบนั้นนะครับที่เสียงข้างบนก็ยังงงอยู่ครับถ้าเป็นหูหนวกน่าจะงงว่าเสียงเฮลิคอปเตอร์หรือเสียงมอเตอร์ไซค์เรื่องนึงครับที่ผมอยากจะเพิ่มเติมอยากฝากให้สังคมเนี่ยมีความเข้าใจให้ตรงนะครับก็คือสังคมส่วนใหญ่มีความเข้าใจว่าเมื่อผ่าตัดประสาทหูเทียมแล้วจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถพูดได้เลยจากที่เป็นคนหูหนวกพอผ่าปุ๊บจะพูดได้จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับการที่เราพูดได้เนี่ยจะต้องเกิดจากการฝึกฝนในการอ่านปากมีวิธีต่างๆมากมายในการออกเสียงให้ถูกต้องกอไก่ขอไข่ต่างๆต้องเกิดจากการฝึกฝนตั้งแต่เด็กๆเราถึงจะสามารถพูดได้ถ้าเราผ่าตัดปุ๊บ สิ่งที่ช่วยได้ก็คือช่วยได้ในกลุ่มคนหูตึง เพราะคนหูตึงเนี่ยเขามีพื้นฐานการได้ยินมาอยู่แล้ว เขาสามารถรู้คำคำเนี่ยได้อยู่แล้ว พอเขาผ่าตัดประสาทหูปุ๊บ ความชัดเจนมันจะเพิ่มมากขึ้นครับ พอดีว่าผมเนี่ยรู้รายละเอียดเนื่องจากว่าผมเนี่ยเคยเรียนปริญญาโทที่ประเทศออสเตรเลียครับ แล้วก็ไปเป็นอาสาเข้าร่วมกับกลุ่มของคนหูหนวกของสมาคมตาบอด มีกลุ่มคนหูหนวกที่เขาต่อต้านการผ่าตัดประสาทหูเทียมครับ ด้วยเหตุผลที่เขาบอกว่าเมื่อผ่าตัดประสาทหูเทียมแล้ว มันไม่ได้มีการรับรองได้ว่าความปลอดภัยของคนหูหนวกจะทำให้ว่าสุขภาพดีหรือดี มีหลายคนที่ผ่าตัดแล้วเกิดปัญหาอย่างเช่นว่าเป็นอัมพาตหรือว่าหูดับไปเลย ทำให้แบบการสมดุลของร่างกายสูญเสียก็มี เขาก็เลยคิดว่าครอบครัวเนี่ยบางคนอยากให้ลูกพูดได้ เกิดมาหูหนวกอยากให้ลูกพูดได้ก็เลยพาไปผ่าตัด จริงๆแล้วความเข้าใจตรงนี้ก็ยังไม่ชัดเจนครับ ก็เลยอยากจะฝากให้คิดถึงว่าคนหูหนวกจริงๆแล้วอ่ะอยากให้เขาแบบมีชีวิตที่อิสระ แล้วก็มีการตัดสินใจเองว่าเขาอยากจะผ่าหรือไม่อยากผ่า ควรจะถามคนหูหนวก ไม่ใช่ว่าเป็นครอบครัวเป็นหลักที่ตัดสินใจให้ แล้วเราก็ต้องตามพ่อแม่ ต้องเคารพต้องเชื่อตามให้พอผ่าปุ๊บปรากฏว่าพอโตมาแล้วรู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนเลย เปลี่ยนไปอย่างเช่นว่าเวลาจะไปร่วมกับเพื่อนเนี่ยมันก็ต้องไปฝึกพูดไปทำนู้นนี่นะก็ทำให้แบบเสียเวลา เพราะเพื่อนผมหลายคนก็มีครับที่ผ่าตัดแล้ว ปรากฏว่าไม่มีใครที่ทำให้พูดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าคนหูดีไม่มีเลย
หนูไม่เคยเห็นเครื่องช่วยฟังเลยค่ะพี่มดช่วยอธิบายได้ไหมคะว่ามันใส่ยังไงเป็นยังไง
พี่พี่มดทำท่าหนักใจ
มันก็จะเป็นงองออย่างเงี้ยค่ะเหมือนรูปตัว C แล้วมันก็จะมีเหมือนเอียตัวเอียที่ที่ต้องสอดเข้าไปในหูแล้วก็จะมีการใส่ถ่านแบตเตอรี่เข้าไปค่ะ
อ่ะ
ว่าแบบว่าก่อนที่จะใส่เครื่องช่วยฟังอ่ะจะต้องให้เป็นคุณหมอเนี่ยเอ่อประเมินการได้ยินก่อนนะคะว่าระดับการได้ยินเนี่ยจะแต่ละคนเนี่ยจะต้องใส่เครื่องช่วยฟังประเภทไหนเพราะว่าแต่ละคนเครื่องช่วยฟังมันมีมันมีแบบความแตกต่างกันต้องไปประเมินการได้ยินก่อน
เครื่องช่วยฟังคุณหมอมีให้หรือว่าเราต้องไปซื้อเองไหมคะ
เหมือนเหมือนคุณพ่อคุณแม่อ่ะเหมือนทำงานราชการหรืออะไรสักอย่างนะคะอ่ะสามารถเบิกได้แล้วก็มีมีแจกที่เป็นแบบอ่ะขอรับจากมูลนิธิค่ะแต่ตอนนั้นที่ที่อยู่โรงเรียนโรงเรียนก็เคยแจกเหมือนกันค่ะก็ก็มีที่แจกมาสองข้างเลย
เครื่องช่วยฟังราคาประมาณเท่าไหร่เหรอคะ
สมัยก่อนที่อ่าคุณพ่อคุณแม่ซื้อให้อะค่ะจำได้ประมาณรวมกันสองข้างประมาณ สองหมื่น กว่าบาท
เราคือ O I C อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เอาเลยครับ เกาหัวละเกาหัวละ อาร์ตครับอาร์ตเปิด เปิดสามคลิปพร้อมกันแล้วเอา volume ปกติทั้งสามอันเลย แล้วเปิดพร้อมกัน
เมื่อ
น้องพี่ขออีกเรื่องเดียว
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องของเสี่ยเต่าบินครับ
พี่ขอจริงๆเรื่องนี้
ที่โดนเอา
อ๋อค่ะ
นนทบุรี
เงินออกไป
เกิดเรื่อง
ห้าหกแสนบาทมันมีการ
หญิง
รู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
<laughs> อ่าโอเคถือว่าผ่าน
ได้ยินไหม ได้ยินไหม ดังไหม
แต่ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เมื่อ
เกิดเรื่อง
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องของเสี่ยเต่าบิน
หญิงอายุสี่สิบสี่ปีพาพ่อไปรักษาตัวโรงพยาบาลแห่งจังหวัดนนทบุรี
ที่โดนเอาเงินออกไปไม่รู้ห้าหกแสนบาทมันมี
ท่านผู้ชม
อ่าบีบีเอามากันค่ะ
เมื่อ
น้องพี่ขออีกเรื่องเดียว
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องของเสี่ยเต่าบินครับ
พี่ขอจริงๆเรื่องนี้
ที่โดนเอา
อ๋อค่ะ
นนทบุรี
เงินออกไปไม่รู้ห้าหกแสนบาทมันมีการดูดเงินเกิดขึ้นแล้วก็ทางรายการโหนกระแสเนี่ยก็
เกิดเรื่อง หญิงอายุสี่สิบสี่ปีพาพ่อไปรักษาตัวโรงพยาบาลแห่งจังหวัดนนท
เอาให้ครบนะเก็บใจความให้ครบสามคลิปนะ
เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องช่วยฟังนะครับ ก็ต้องให้แพทย์เกี่ยวกับเรื่องหูคอจมูกเป็นผู้พิจารณาว่าใครจะเป็นผู้เหมาะสมที่จะใส่เครื่องช่วยฟังนะครับถามว่าคนทั่วไปหรือใครอยากใส่ไปใส่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ก็ต้องพิจารณาแล้ว เช่นผู้ที่ไม่สามารถนะครับที่จะใช้ยารักษาหรือการผ่าตัดเพื่อช่วยมีการได้ยิน หมอก็ให้ใช้เครื่องช่วยฟังนะครับ แล้วก็สำหรับคนหูหนวกก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ต้องใช้ ทีนี้ถามว่าเวลาใช้ใช้ไปเนี่ยนะครับ จะเกิดปัญหาหรือสิ่งใดตามมาบ้าง ปัญหาก็คือว่าการเสื่อมของเครื่องมือ แล้วก็วัยที่เพิ่มเติมมากขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ที่ใส่เครื่องช่วยฟังเองเนี่ยต้องหมั่นพยายามพบแพทย์ แล้วก็พยายามเช็คอุปกรณ์ของตัวเองอยู่บ่อยๆด้วยนะครับว่าตัวเองได้ยินชัดไหม พัฒนาการทางการสื่อสารหรือการพูดกับคนอื่นเป็นยังไงบ้าง คนอื่นมีการสะท้อนมาว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้คุณเริ่มพูดไม่ชัดแล้วนะ หรือฟังการสื่อสารกับเราเนี่ยผิดทางแล้วมันไม่เข้าใจ อันเนี้ยตัวเองก็ต้องรู้แล้ว เดี๋ยวฉันจะต้องไปพบแพทย์ละ ลองวัดการได้ยินซิว่าของฉันขนาดไหนแล้ว เครื่องช่วยฟังเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้นะครับ คือคือจะสามารถช่วยให้ผู้ที่ใส่เครื่องช่วยฟังเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งปัญหาและทางแก้ไขสำหรับผู้ที่ใช้เครื่องช่วยฟังครับ และในสำหรับบางกรณีเนี่ยนะครับที่ต้องการผ่าตัดแล้วก็ใช้เครื่องช่วยฟังแบบฝังลงไปนะครับ ก็คือต้องทำตั้งแต่เด็กครับ เพราะถ้ามาทำตอนโตอย่างเงี้ยนะครับ จะไม่สามารถเข้าใจเสียงได้ ถ้าไม่สามารถเข้าใจเสียงได้เกิดปัญหาด้านจิตใจครับ ปรับตัวไม่เป็นนะครับ ไม่เข้าใจว่าเสียงนี้คืออะไร สื่อสารไม่ถูก กลัวสังคม แล้วก็จะรู้สึกอึดอัดและอยากจะถอดเครื่องช่วยฟังออกแน่ๆนะครับ แต่ถ้าตั้งแต่เด็กๆขึ้นมาเลย โดยได้รับการสนับสนุนจากทางบ้านและจากทางสถาบันที่มีการสอนเรื่องของการได้ยิน เรื่องของเสียงนะครับ จะทำให้ผู้ใส่เครื่องช่วยฟังตรงนั้นนะครับ สามารถได้ยินแล้วก็พัฒนาการของชีวิตได้ดีขึ้น การปรับตัวเอง ปรับด้านจิตวิทยา การอยู่กับสังคม การมีแนวความคิดต่างๆ เขาจะสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขครับ
เราเราให้ฟังสองแบบเนาะ แบบแรก
แบบแรกคือฟังปกติค่ะ ส่วนแบบที่สองก็จะเป็นเปิดสามคลิปพร้อมกันค่ะ
แบบแรกเขาพูดเรื่องอะไรคะ
แบบแรกเขาพูดเรื่องมีคนไข้แล้วก็โดนพยาบาลเอาโซ่คล้องไว้แล้วก็ไม่ให้คนไข้ออกค่ะ คนไข้ก็เลยออกไม่ได้ค่ะ
ทีนี้พอเปิดสามคลิปแต่ละอันจับใจความอะไรได้บ้างคะ
คลิปที่สองเป็นคลิปที่เหมือนจะมีใครสักคนหนึ่งโดนลูกศิษย์แฉเรื่องอะไรสักอย่างหนูฟังไม่ออกค่ะ แต่ว่าคลิปที่สามคือมีเหมือนมีคนโดนจุดๆๆเต่าบินจุดๆๆอะไรไม่รู้
<laughs> หมายถึงได้ยินคำว่าเต่าบินอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนเขาโดนเต่าบินโกงหรือเปล่าคะ
กิจกรรมที่ให้ทำนี้คิดว่ามันเชื่อมโยงอะไรกับเรื่องเครื่องช่วยฟังมั้งคะ
คิดว่ามันเชื่อมโยงกับเสียงที่พี่มดน่าจะได้ยินค่ะ เพราะว่า รู้สึกว่าตอนที่พี่มดได้ยินครั้งแรกน่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะทำให้เสียงทุกอย่างมันแทรกเข้ามาพร้อมกันเขาก็อาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน แล้วก็เสียงก็ซับซ้อนกันเขาเลยน่าจะรำคาญค่ะหนูก็รู้สึกรำคาญเหมือนกันค่ะเวลาที่มันมาซ้อนๆกันสามเสียงอย่างเงี้ยค่ะ
สมมุติเฉยๆนะลองจินตนาการถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอะในหนึ่งวันเฉยๆนะในหนึ่งวันหูของผ้าแพรไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยผ้าแพรจะรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ยินเสียงอะไร มากที่สุด
น่าจะเป็นเสียงเพลงค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนชอบฟังเพลงค่ะ ถ้าเกิดไม่ได้ฟังเพลงอีกหนูก็จะรู้สึกว่า แบบก็น่าจะรู้สึกเสียดายแล้วก็เศร้าที่เราไม่ได้ฟังเพลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ยินอะไรบ้าง
หนูไม่ได้ยินอะไรเลย
มันไม่ได้ยินเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
หรือว่ามันเบามาก
เบาเหมือนศูนย์กิโลเบาเหมือนเสียงศูนย์กิโลเมตร
อะไรคือเสียงศูนย์กิโลเมตร
เดินก้าวหนึ่งก็ไม่ได้ยิน เดินสองก้าวก็ไม่ได้ยิน เดินสิบก้าวก็ไม่ได้ยิน
โอเค อ่ะแล้วตอนตอนพี่อาร์ตเขาเปิดให้สามคลิปพร้อมกันได้ยินอะไรบ้าง
รอบที่หนึ่งไม่ได้ยิน รอบที่สองไม่ได้ยิน รอบที่สามก็ไม่ได้ยิน
อ่ะยังไงก็ไม่ได้ยินเหรอลูก
เออ
จริงปะเนี่ย
จริง
เฮ้ย
ไม่ได้ยินอะไรเลย
อ่าโอเคไม่เป็นไรอ่ะถามถามแจสลินเนาะเสียงที่แจสลินได้ยินนะคะ เสียงทุกอย่างเลยนะที่แจสลินได้ยินอ่ะ แจสลินชอบเสียงอะไรมากที่สุดคะ
หนูชอบเสียงดังที่สุดในจักรวาล
สมมุติให้เลือกเสียงเพลงเสียงคุณพ่อคุณแม่เสียงเพื่อนหนูเลือกอะไรที่อยากฟัง
หนูว่าเสียงเพื่อนดีกว่าเพราะเสียง คุณพ่อคุณแม่โกรธไป
ตอนพี่เปิดคลิปแรกให้ฟังเขาพูดเกี่ยวกับอะไรคะ
พูดเกี่ยวกับพี่คนพิการค่ะ
อ๋อเขาทำไมเหรอจับใจความได้ไหม
เขา เขาถือเงินอยู่แล้วเขาก็ทำสลับไปซ้ายขวาซ้ายขวาสลับขึ้นลงขึ้นลงอะค่ะ
อ๋อเขาเล่นเขาเล่นมายากลเหรอหรืออะไร
ไม่รู้ค่ะ
อ่ะแล้วแล้วพอเปิดสามอันพร้อมกันนะลูกเรารู้สึกยังเราฟังรู้เรื่องไหม
ไม่
จับใจความอะไรได้บ้างไหม
ไม่เลยค่ะ
ไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ใช่
รู้สึกยังไงพอฟังสามอันพร้อมกัน
มีคนพูดอยู่เต็มไปหมดเลยอะค่ะ
รำคาญไหม
รำคาญ
สมมุตินะคะถ้าเกิดบีบีมีสักวันหนึ่งที่บีบีอยู่ๆหูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะ บีบีจะเสียดายที่ไม่ได้ยินเสียงอะไรมากที่สุดคะ
เสียดายที่ไม่ได้ยินเสียงพ่อกับแม่แล้วก็น้องค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเสียงเพื่อนๆอะเสียดายไหม
ก็เสียใจเหมือนกัน
แต่ว่าครอบครัว
มากที่สุด
Oh I see อ๋อ อย่างนี้นี่เอง Oh I see อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง